บรรยากาศตอนฝนตกนะคะ บ้านสวนเรา ค้างผักค้างผักข้างบ้านนะคะ ฝนตก ส่วนเล้าไก่นะคะ ตรงนู้น เล้าไก่ ฝั่งนี้จะเป็นมะม่วงกับข่านะคะ กับกล้วย ฝั่งขาล้อม นู้นจะเป็นมะพร้าวนะคะ นู่น ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวนะคะ ฝั่งคันล้อม ฝั่งทุ่งนา ผักสวนครัวแมงลักนะคะ แปลงแมงลัก ดูน้ำฝนไหลลง ไหลลงคลองน้ำเราตรงนี้นะคะ คันล้อมเราขุดคันล้อมไว้ รองรับน้ำฝน น้ำฝนก็จะไหลลงคลองเรานะคะ มะพร้าวเรา มะพร้าวกับชะอมนะคะ นี่ต้นชะอม กับต้นมะพร้าว อันนี้อ้อยนะคะ อ้อยกับกล้วย ขาเล็กนะคะ ยัง จิ้มไม่ได้ เพิ่งจะปลูกได้เดือนกว่านะคะ ขาตรงแถวเนี้ย ต้นขา ขาเล็กแล้วนะคะ อันนั้นต้น ไผ่ปีหนึ่งนะคะ ไผ่กิมซุง คันล้อมเรายาวยาวเป็นตัว L นะคะคลองน้ำถึงตรงนี้ อันนี้ทางเข้าบ้านสวนนะคะ จอดรถไว้ตรงนั้น มีแต่ขี้มีแต่ขี้ตมนะคะ ขี้เลน ทางเข้าบ้านสวนเรานะคะ เครือบวบ บวบที่เราเก็บนะคะ บวบกับกล้วย นี่ต้นกล้วย ค้างบวบหักนะคะ หนักเกินไป ข้างบ้านเราก็จะปลูกอ้อยนะคะ อ้อยข้างบ้าน ฝั่งนี้ ฝนตกไม่หยุดสักทีเลย ทุ่งนานะคะ ตอนนั้นตอนนั้นเป็นทุ่งนา ที่เราล้อมรั้วไว้ ดูฝนตก น้ำไหล ไหลลงคลองน้ำเรา ไหลลงสระ